覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは、消える消えるシルエット守り続けよう。そして
สวัสดีครับชาว Seven Knights ครับก็วันนี้กลับพบผม bigYOU ซันนะครับซึ่งผมจะพบผมมาเล่น arena เหมือนเดิมครับแต่เพิ่มเติมคือสิ่งแน่นอนว่ามันมีตัวละครเนี่ยที่คนนั้นเขาเรียกว่าเข้ามาก่อนกำหนดก่อนฉลองครบรอบครับซึ่งมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแล้วกันซึ่งแน่นอนว่ามันก็เขาเรียกไงมันก็แล้วแต่คุณผู้ชมแหละว่าจะเข้ามาดีเลยเข้ามาเลยไหมหรือว่าอะไรแต่แต่คือจะเอาตัวไหนเข้ามาที่หลังอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ dev แล้วกันแน่นอนว่าผมก็จะพาทุกคนนั้นมาทำการทดสอบป๋าแทโอครับแน่นอนป๋าแทโอก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะมาทดสอบป๋าแกว่าป๋าแกนั้นเรียกว่าแบบมีความเก่งความแรงแค่ไหนนะก่อนอื่นนะเราจะมาพูดถึง skill ติดตัวของป๋าแล้วก่อนนะแล้วว่ามันเข้าอะไรได้มั่งนะผมก็จะเน้นเป็นเอ่อเซต damage นะผมจะไม่เน้นเป็นเซตโต้นะเพราะแต่ส่วนมากคือเออผมเห็นเขาเน้นโต้กันนะผมก็จะมาเน้น damage ให้คุณผู้ชมดูนะคือมีตอบโต้เล็กน้อยแหละโอเคจากเกมนะเรามาดู skill ของป่าก่อนเลยแล้วกันซึ่งน้องผมป่าเพิ่มอัตราตอบโต้ให้ตัวเองผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งค่อนข้างเออเยอะอยู่นะแต่ถ้าผมว่าว่าถ้าแบบเปลี่ยนอัตราตอบตอบโต้เป็นของตัวเองเนี่ย น่าจะแบบเออเรียกแบบใส่ใส่อื่นให้มันดีกว่านะใส่พวกเออเขาเรียกว่าเออเพิ่ม damage อะไรอย่างงี้ดีกว่านะให้ตนเองเนี่ย ถามว่า damage ก็ได้นะเพิ่มตาจุดอ่อนอย่างนี้คิดข้อก็แล้วแต่นะอันนี้ก็มันก็แล้วแต่แหละ <laughs> ผมก็ไม่ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันนะเออป่าเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะพอไหวอยู่นะจะก็พอไหวนะคือ arena อาจจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าใน guild war อาจจะได้เห็นก็ได้นะใน guild war นะแต่ว่าเราจะมาดู skill ป่าดีกว่าโอเคเมื่อเออ แน่นอนว่ามันต้านหวาดกลัวนะคือจนกว่าป่าจะตายเนี่ยมันคือหวาดกลัวจะไม่หายนะซึ่งต่างจาก anti นะคือต่อให้ anti ตายไปนะหวาดกลัวมันก็ยังอยู่นะสิบสอง turn จนกว่าได้เร่ง turn หมดแหละหรือว่า turn จะหมดไปก็แล้วแต่หรือว่าจะครบไปสอง turn แล้วแต่เลยส่วนป่าแน่นอนว่าถ้าป่ายังอยู่คือต้านหวาดกลัวยังอยู่นะซึ่งแน่นอนว่าดีอยู่นะคือทีมไฟเนี่ยก็ค่อนข้างรำคาญมาสักพักแล้วไอ้หวาดกลัวเนี่ยแล้วก็แน่นอนว่าเมื่อได้รับความเสียหายมากกว่า เอช พี จะหรือจะเป็นอมตะหก turn นะแน่นอนว่าในระหว่างที่เป็นอมตะจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ หนักหน่วงแน่นอนแล้วก็รอดชีวิตได้หนึ่งครั้งนึงคือแน่นอนว่าเราไม่ต้องไปใส่ gem เลยหนึ่งเลยแต่ว่าถ้าถ้าไปเจอลินก็แล้วแต่เลยคือผมเจอลินก็น้อยอยู่นะไม่ได้เจอลินเยอะขนาดนั้นนะส่วนสลักนะครับผมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะแต่ผมจะค่อยเฉลยนะโอเคเออ ปีกดำตันจันทราแน่นอนว่าป่าก็สร้างความเสียหายของสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ให้แก่สี่ตัวจอก่อหกสิบอัตรา critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าติดจุดอ่อนจาก อุปกรณ์ผมแล้วก็จะเออ อะไรมาจากเออ อัญมณีนะมันก็จะ โอกาสที่เข้าจุดอ่อนก็สูงขึ้นนะส่วน damage ก็น่าจะพอไหวอยู่แหละ skill สองครับผมสร้างความเสียหายสามร้อยผมให้แก่อัศวิน ไอ้ศัตรูดิศัตรูสี่ตัวนะผมไม่สนพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่ทำให้ดิเนี่ยแหละคือผมเอามาแทนแลกิจตรงนี้แหละแลกิจมันต้องตีใส่มันใช่ไหมโอกาสเจ็ดสิบแต่แทโอนี่ใช้ skill โอกาสหกสิบก็ถือว่าพอไหวไหมแน่นอนว่าเป็นตัวกรอบทองนะอาจจะแบบไม่ได้หวือหวาแต่ผมคิดว่า skill นี้ก็ โอเคแหละยิ่งคือเหมือนมันจะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เถอะเนี่ยผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนจาก skill นี้ผมเป็นสัก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันไปเลยแล้วบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันจะเป็นหกร้อยมันก็จะอาจจะโกงไปนะ เขาเลยแบบปรับให้มันสมดุลนะจริงๆมันก็คือป่ามันต้อง damage หนักแหละคือนี่คืออาจจะไม่หนักพอนะ คือมันก็ที่จังหวะสมมติว่าถ้าเกิดว่าจังหวะเราสวยๆอย่างเงี้ยป่าออก skill แบบปุ๊บนี่โอ้โหแรงมากเลยนะนะว่ารวมก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสเกลมันสเกลสเกลนี่ไม่ต้องพูดถึงตัวนั้นนะโอเคแน่นอนว่าสร้างความเสียหายผมเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมเพิ่มให้แก่ศัตรูสมดุลแล้วก็ป้องกันนะว่าถ้าเกิดเจอพวกแบบถึกๆอย่างเงี้ยแทโอสับไปเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะล่วงได้เลยนะมีโอกาสที่จะวูบได้เลยไปที่ตานะซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องรีบเร่งเกมใส่ทีมถึกนะว่าป่านั้นจะทำได้มาดูกันนะครับโอเคส่วน skill นะครับแน่นอนว่าเมื่อโจมตีปกติมีโอกาสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลทำงานบล็อก ปรับไม่สนทางโจมตีโอเคนะว่าบล็อกไม่สนนะคือแทโอมันไม่สนบล็อกเลย น่าจะตีเข้า เอส บี เอ ล้วนๆแล้วก็สร้างความเสียหายผม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเมื่อโจมตีจะลด เอช พี ของเป้าหมาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเพราะว่าเออเราตีเพราะว่าเราตีตีแบบบังคับไปนะปุ๊บ เราแทโอเราเราบีบังคับไปนะเราตีตีบังคับไปปุ๊บมันจะเป็นหนึ่งใช่ไหมนะแต่ว่าแทโอมันจะเด้งเป็น สองพันห้าร้อย นะคือแบบเป็น skill ผลของมันนะ เป็นการโจมตีปกตินะครับผมส่วนเราจะมาดูของแทโอเลยนะครับแน่นอนว่าแทโอนั้นก็มี critical จุดอ่อนนะแล้วก็บล็อกบล็อกนะแล้วก็เป็นเออจริงๆผมอยากจะอำพรางเพิ่มเลยนะว่าสอง turn ผมคิดว่าน่าจะพอนะคือถ้าต้นเกมไม่โดนเร่ง turn ก่อนนะแทโอนั้นใส่ skill ไปก็ รู้เรื่องจริงๆถ้าสักถ้าแหวนสักบวกขั้นสี่เนี่ยน่าจะโอเคอยู่ขั้นสามก็พอไหว แต่ขั้นสองนี้ผมก็เสี่ยงดวงอยู่คือผมก็เสี่ยงเหมือนกันว่าจะได้ไม่ได้นะโอเคแน่นอนว่า อัญมณีก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เออตาตอบโต้นะครับให้แต่ตนเองนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มตาผมใช้ skill แล้วก็อัตราต้านทานเป็นปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มเลขเกตเอาไว้เล็กน้อยแล้วก็เพิ่มผมโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าประมาณนี้ส่วนเออจิตวิญญาณก็จะเป็นแบบนี้แน่นอนว่าก็มีแค่บล็อกนะก็ถือว่าใช้บล็อกไปก่อนแล้วกัน โอเค ส่วนสลักครับผมสลักเป็นพระจันทร์นะครับพระจันทร์นะแน่นอนว่าเซตนี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคสุดแล้วโอเค เพิ่มให้มันออก skill บ่อยๆนะ ส่วนต่อไปนะครับผมคือ limit break นะครับผมเออเป็นต้านไฟช็อตแล้วก็ต้านตาบอดก็ต้านหวาดกลัวนะแล้วก็พวกเสียหายผมที่ลดความเสียหายกายภาพนะมันจะโดนแรงขึ้นห้าสิบนะ ผมขอเอาโรโต้ยนฮีหน่อยกันเผื่อการรอดในการเผื่อรอดโรโต้ยนฮีมันตีมาคือตีปกตินะคือถ้าเราไม่มีเอออันนี้ช่วยนะคือมันจะโดนแบบหนักมากเลยถ้าเกิดว่ามีอันนี้ช่วยก็ถือว่าพอไหวแล้วกันโอเคถือว่าป่าประมาณนี้แล้วกันครับเรามาดูตัวต่อไปเลยคือจูดานนะ จูดานก็เหมือนเดิมแหละไม่มีพิเศษนะเหมือนเดิมเลยเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิมเป๊ะเลยส่วนไปคือโคนะ นี่ ตัวต่อไปปุ๊บ หมอแจ็คก็เหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรแบบเป็นพิเศษนะเหมือนเดิมแหวนเหมือนเดิมเลย ที่จริงกับผมอยากจะลองใส่แหวนข้างให้ให้นี่นะรอผมมีกันนะผมจะทดสอบให้คุณผู้ชมดูนะว่ามันดีไหมแหวนข้าง โอเค โค้ดรอนมาโค้ดเป็นเออชี้จุดอ่อนนะ แล้วก็เจมแบบนี้ครับนี่นี่นี่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะต่อไปก็ผมอ้ออย่างนึงครับผมลืมบอกไป ลืมบอกไปเลยคือ เออ โอเค ต่อไปครับผมคือเดโรนะเดโรนะผมมันเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะ เอ่อปุ๊บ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 แบบนี้นะพัด จุพายุนะผมก็กล่าวว่าจะเอาจู่โจมให้นะรอผมสาจู่โจมให้ก่อนนะผมก็จะเปลี่ยนให้มันนะเป็นจู่โจมแล้วกันโอเค ตัวต่อไปนะผมนั้นมีการเรียกว่าแบบมีการเออสับเปลี่ยนเล็ก น้อยถึงปานกลางนะสับเดโรนะผมผมคิดว่านะ นี่ <laughs> นี่ครับ <laughs> เราว่าปกตินะคือผมจะใส่เกตเอาไว้ให้เดโรใช่ไหมคือปกตินะคือผมคิดว่าควรจะเปลี่ยนให้มันนะคืออันนี้คือผมแค่ลองนะผมแค่ทดลองนะว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนั้นในระดับไอ้หน้าสี่เป็นเจ็ดนะซึ่งเราว่าคุณผู้ชมนั้นที่ดูคลิปนี้อาจจะไปทำตามก็ขอให้ระวังด้วยว่าเซตนี้อาจจะไม่เหมาะกับมันก็ได้นะ ก็ถือว่าอันตรายอยู่เหมือนกัน โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรเป็นอะไรละ ซึ่งเราว่าผมใส่โลโต้แบบเยอะมากนะแทบจะทุกตัวเลย ตัวประมาณนี้แล้วกันผมมันว่าสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะก็มีอัตรามี skill ให้ออกกันนะคือยูนะผมบอกกันนะว่ายูนะผมยังไม่เล่นนะ นี่ ผมยังไม่เล่นยูนะเพราะว่ายูผมยิงเล่นได้แต่ผมยังไม่อยากเสี่ยงนะคือเอาป่าไปลุยก่อน โอเคผมขออนุญาตพาทุกคนนั้นไปดูไอ้หน้าเลยก่อนผู้ชมเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมโอเคใครชอบผมก็ไปดูทีมกายภาพสุดโหดเลยครับผมซับแทโอนะครับไป let's go ไปสาย damage นะสายโต้ก็พอมั้งแหละคือมันมีโอกาสโต้อยู่แหละเดี๋ยวมาดูว่าป่านั้นจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีไหนผมในระดับสี่พันเจ็ดนะครับโอเคขอเชิญคุณผู้ชมรับชมเลยครับผม let's go ครับไปขอบคุณครับไป let's go โอเคครับวันนี้ก็เข้าอยู่กันในเกมที่เราคุณผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกสักรอบสองรอบแล้วกันแม่ ไม่ได้พากนานขอจัดหน่อยแล้วกันโอเคก็ถือว่าไอ้หน้าในระดับนี้ก็ถือว่าอาจจะ อาจจะอาจจะพอสู้ได้นะอาจจะแพ้ราบคาบอยู่ที่จังหวะแล้วเรามาดูกันนะครับ มาเลย อาป่าออกก่อนนะป่าเทโอออกเลยชิ้น ชิง skill นี่ผมเป็น skill บีบบังคับนะหกมีโอกาสหกสิบเปอร์เซ็นต์นะซึ่งน้อยกว่าแทกิจนะแต่ว่ามันก็พอมีโอกาสติดแหละหกสิบนี่คือดีนะดีกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะโอกาสติดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่เอานะ แต่ทีนี้จะมีข้อเสียผมแน่นอนว่าเออ เขาเรียกว่า ได้มีไฟนะครับผม ได้มีไฟของพายนะครับผมช่วยเพิ่ม damage นะจะทำ damage เพิ่มนะเพราะว่าไฟพายนี่ก็สำคัญเลยนะ โอ้นี่ผมสวยนะเปิดล้างก่อนเลย แต่ว่าทีมนี้ผมจะ damage เยอะกว่าพายนะเพราะว่าจังหวะเออเจอพวกทีม เออเรียกว่าทีมถึกอย่างเงี้ยหรือทีมมืดเนี่ยมันจะ แรง ปึ้งปึ้งโอเค เรื่อยๆครับเรื่อยๆมาดูกัน anti เขาออกแล้ว ผมยังไม่เป็นซอมบี้ใช่ไหม โอ้แต่ damage แรงเนี่ย เห็นไหมโตแรงมากแรงแรง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันบวกเออเขาเรียกผลผลของมันเลยนะ ผลโจมตีของมัน อืมหรือเปล่านะ โอเค เฮ้ยเฮอร์ขอลาโอ อืมใส่ anti ไว้นะคือ anti โอ้ย หนึ่งกับแจ็คกันเหรอคือถ้าจะเอา skill โอเคเพราะว่ามันเร่ง turn สอง turn เลย ปุ๊บ ปุ๊บปึ๊บอืมสวยครับสวยครับอันนี้สวย สวยนี่สวยมากโอเค โอเคซอมบี้หมดแล้วเพราะว่า ผมไม่น่าจะตายเร็วๆตัวนี้นะ ปึ๊บอืม สวยมากเลยสวยจริงครับสวยจริง ว้าวว่าไม่ธรรมดาเลยเนี่ย แต่นี่แค่เกมแรกผู้ชมอย่าเพิ่งดูสรุปนะว่าป่านั้นจะเล่นได้ตอนนี้เพราะว่าเรามาดูกันเกมที่สองดีกว่าเพราะว่ายัง ดูดูอีกยาวนะว้าวให้คนเดิมไหมเนี่ยผมไม่รู้นะ เพราะในระดับนี้เนาะว่ามีแต่พวกลูกไฟโหดนะแล้วก็ลูกไฟที่แบบเออยังไม่สูงมากขึ้นมาได้ก็ อาจอยู่ที่ของนะจังหวะนะคือถ้าจังหวะเขาได้นะ โอ้ยเปิดไม่สวยแล้ว <laughs> เจอเวทนะ อืมอืมอืมยังเบานะเพราะว่ายังไม่ เขาเรียกว่าเออชีเวทเกาะเยอะนะครับผมเกาะค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็จังหวะเนี่ยพิ้วเยอะกว่าไฟนอน บีบบังคับไปเลย เราว่าใส่สลักพระจันทร์นี่มันโอกาสออกเยอะอยู่นะ อุ้ยทิโต้อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ลอสโอตป่าเซฟีไม่แล้วป่าเซฟีไม่ใช่มัน ไฟก็มีต้านหวาดกลัวเดี๋ยวไปกลัวมันตอนนี้ คือเนี้ยไฟต้านสถานะแทบแทบจะเยอะนะคือต้านทั้งอัมพาตต้านทั้งเออ ต้านอัมพาตหนึ่งต้านโอ เขาเรียกว่าไงนะบอกไม่ถูกเออมัน เขาเรียกว่าไง แล้วก็เสริมอึดจากแจ็คนะแล้วก็ไอที่อึดขึ้นจากแจ็คแล้วก็โอถือว่าดีแหละ แล้วก็ เออเรียกว่าไง ต้านหวาดกลัวของแทโอนะแล้วก็เนื่องว่าต้านหวาดกลัวแทโอนั้นไม่ได้อยู่นานนะอุ้ย อุ้ย เอส บี เอ อื้อ น่าจะไม่มีปัญหาถ้าถ้าติดบล็อกนะ โอเคบล็อกรอด มา ฮิวเลือดแข่งกับมันเลยมา นี่เราว่าแจ็คก็แรงอยู่นะเพราะตอนนี้คือโค้ชยังลดลดบล็อกนะคือโค้ชลดบล็อกถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้ อืมแต่ไม่เป็นไรดีกว่าโดนลูกโซ่เมื่อกี้ เหมาะเอาไหมสวยมาดูนะคุณผู้ชมแรงแค่ไหน จ้า เฮ้ยย่า ผมไม่รู้ว่าแหวนข้างกับพลาสติกมันทับกันเมื่อไหร่แถวเนี่ย ผมยังงงอยู่ เพราะว่าตอนซอมบี้เพราะว่าตอนเทลเป็นซอมบี้รู้สึกว่ามันจะเพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็เลยแบบไม่มั่นใจว่ามันทับหรือเปล่าถ้าทับก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยนะว่าแหวนทับกันไหมครับก็ขอความรู้หน่อยแล้วกัน <laughs> จริงๆมันก็ได้แหละ เรื่อยๆเหมือนกันนะ มาเลย โอเคเกมสองชนะนะแต่นอนว่ายังไม่ไม่รู้ผลเลยนะเราผมต้องเจอกิวแบบดุๆนะเพราะว่าอ่ะโอเคนี่นี่น่าจะดุในระดับนึงแล้วมาดูกันครับ โอเคอุ้ย โอเคเลือดหนึ่งหายหมดละปึ๊บให้เปิดก่อน โอเคป๋าเปิดก่อน แน่นอนว่าทีมไฟนั้น มาดูว่าบางแค่ไหนอื้อโอ้ยใส่บล็อกเนี่ยโอ้ยตาย และกิดเลื่อนหนึ่งไปแล้วเลื่อนหนึ่งไปแล้วแทบแทบจะ ง่อยเลยเมื่อกี้โอเคต่อไป โอเคเล่น turn ครับเล่น turn เล่นไปเล่นหมดเลย อืม แช็คเกาะเยอะมากเอ้ย โอเคดีครับเพราะว่าอยากให้เดโรนตายมากเพราะว่าอยากให้แทโอออกนะ แทโอตีบีบครับน่ะ โมติดวะ เออโค้ยิงดีกว่าง่ายกว่าเพราะว่าโค้มันน่าจะดีกว่านะ ตอนนี้จังหวะนี้ อืมโอเค อืมพายมาแล้ว น่าจะ โอเคครับผม <laughs> แจช็อตมาเลยช็อตมาเลยอุ้ย เอส บี เอ ป่าแรงนะสองสองสองพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยไอ้สองพันห้านะห้าร้อยนะ ตีแถบมาด้วย ผลลัพธ์ นี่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 อุ้ยแจ็คอึดมาก เล่นเล่นสองเหรอ อุ้ย นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เล่นสอง turn กันเหรอ เล่นสอง turn มาแล้วกัน ซอมบี้จูราก็ไม่มีตอนนี้วัดโดนแล้วกันอุ้ย แต่น่าจะไหวแหละเพราะ เดโรมีบล็อกอยู่นะบล็อกเจ็ดสิบเลย ซึ่งเยอะ อุ้ยจูรัสทนเยอะทำไมพอจูรัสไม่มีซอมบี้ครับพอซอมบี้ผมน่าจะอุ้ย โอเค เออ โอเคขอบคุณจูรัสไอ้ไม่ได้ขอบคุณที่มา เพราะว่ายังเหลือตัวหนึ่งอยู่เพราะมันฮิวเลือดก่อนก่อนตาย โอเคว่าดวงคุณผู้ชมว่าจะไหวไหมวางกัวสวย ถ้าผมไม่ใช่คือถ้าผมไปออก skill วนเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสนะมีมีโอกาสแพ้ใช่ไหมว่ามันเออเรียกว่ามัน คือมันต้องโดนสถานะตอนเนี้ยสถานะก่อนแล้วก็อยู่ขอจังหวะเล่น turn สวยๆโอเคเขาน่าจะมีโอกาสอยู่ ถ้าเขาใช้ไฟเผาของผมก็น่าจะมีโอกาสรอดอยู่ว่าจูดัสอึดอึดมาก โอเค โอเคครับชนะโอ้ แม่ว่าเกมนี้จะค่อนข้างยาวนานหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แหม่ถือว่าเอาเลยเกมนี้ โอเค โอเคครับโอ้ โยโอพี อืมโอ้ย ทีมแปลกนะเนี่ย นี่เนี่ยไอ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 ทีมแปลกๆนะน่ากลัวคุณผู้ชมบอกเลยน่ากลัวกว่าทีมแบบปกติ หนักๆเงี้ยอ่า เออ มาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลยมาดูกัน จะไหวไหว อืม โอ้ไม่สวยเลยคุณผู้ชมเกมนี้น่าจะยากแล้วเพราะว่าไม่มีเรื่องแบบไม่ไม่ออกเล่น turn เลย ผมน่าจะแพ้ในเกมนี้โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วเพราะว่าออกไม่ดีเลยโอเค เพื่อนๆเล่น turn ไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่า ถ้าแบบเดลโดนหรือแจ็คโค้เล่น turn skill ล่างเนี่ยจูรัสเนี่ย skill ล่างอย่างเงี้ยไอ้ที่ skill บนอย่างเงี้ย มันก็ได้แหละมันมันไม่ออกกันเลยน่าจะแพ้นะ ไม่มีอะไรจะสู้ตอนนี้คือต่อให้โอ้โหแตก โอ้ชีวิต ไอ้เกาะแอนตี้สองครั้งนี้รู้สึกว่าสมราคาตัวแดงจริงๆทีมไฟโอ้ยอ้อย โอ้ย โอเคมาดูกัน อือ โอเคน่าจะแพ้แล้วน่าจะสู้ไม่ได้เพราะว่า มันออกไปดีเลยคือถ้าให้เอาเปิดสวยๆเนี่ยมันก็พอมีโอกาสพอมีโอกาสแหละครับ ก็ถือว่ามาดูกัน โอ้ยจบแล้วโอเค โอเคครับเอามาดูเกมที่เท่าไหร่แล้วไม่ลืมนับไป โอเคเจอ อาร์ สาม นะ อืม โอเล่นสามเกมโอเคทั้งหมดสามเกมครับ เออเหนื่อย โอเค เนี่ยมันต้องเปิดอย่างนี้ถึงถึงถึงจะได้ พอไหวถึงมีโอ้ยทีมอาเบลด้วย โอ้เอาพาไปด้วยโอ้แย่ละ แถวน่าจะสับแรงอยู่นะ มาเลยโอ้ยนี่พอไหวเนี่ยคีร้อยคีร้อยจุดอ่อนเลย อืมคีร้อยเปอร์เซ็นต์คีร้อยเปอร์เซ็นต์โดนโต้ไอ้โต้โต้บอโต้โต้บอ อือหือ ป๋าอีกรอบดิเออแจ็คก็ได้แจ็คก็ได้แจ็คแจ็คหลังแจ็คหลัง ไอ้ไงหลังก็แรงอยู่อะ มาเดี๋ยวมาดูเรามาดูป่านะถ้าถ้าป่าได้ออกนะ เอาป่า <laughs> รู้ดิจะเอาใช่ไหม หวาดกลัวเอ้ยโบกป่าตายแล้วติดติดติดไว้เนี่ย เออเรียบร้อย เฮ้ย <laughs> ชีวิตมันช่าง บัดสีบันไลอย่างนี้ โอ้โหแต่ละกิวเจอแต่ละคนมาอยู่ในระดับนี้เหนื่อยเหมือนกันเนี่ยทำเป็นเล่น นี่ป๋าอยู่ในระดับ สี่พันเจ็ดร้อย นะคุณผู้ชมผมไม่ได้มาทำคลิปในระดับ สี่พันห้าร้อย เลยนะคือถ้า สี่พันห้าร้อย นี่มันก็เขาเรียกผมมีโอกาสชนะสูงแต่ถ้ามาอยู่ในระดับนี้แล้วคือ ของมันเขาเรียกว่าแบบเออเกือบจะเท่ากันแล้วแล้วก็อยู่ที่จังหวะ skill ด้วยลูกไฟก็มีผลเหมือนกันนะใครบอกลูกไฟไม่มีผลนี่มัน อย่างนึงคือว่าผู้ชมนั้นอยากได้บล็อกนะแล้วว่าลูกลูกไฟมันก็เสริมได้เยอะเหมือนกันแหละแต่ได้ตอบโต้มันก็เสริมตอบโต้ให้นะ เนี่ยคือถ้ามีโอ้โหถ้ามีแทโอนะสับไปกี่หืม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสภาพนี้ถ้ามีแทโอนะบอกเลย ขี่ร้อยอ่ะถ้าติดจุดอ่อนโอ้โหมันเลย โอเคขอตัวแล้วกันก่อนกด เรียบร้อยเป็นกลางโล่นี่แอนตี้สองสองครั้ง ชีวิตแบบซบสิ้นดีเลย อืม จูดาผมนี่น่าจะเป็นไม่บอกคือจูดามีมันมีโอกาสยืนยืนตัวสุดท้ายสูงสุดแล้วผมเนี่ยที่ผมเนี่ย หนึ่งเลยคือผมไม่ใช้เลดเลกิจแล้วว่าเลกิจมันเป็นตัวบีบบังคับก็จริงนะแต่ว่า skill มันลำใหญ่เยอะเหมือนกัน ถึงจะว่าเจอเวทเบาลงก็เถอะแต่ถ้าจังหวะเขาเรียกว่าเออถ้าแทโอเนี่ยถ้ามันออก skill นั้นน่าจะดีกว่าเพราะว่า เขาเรียกว่าแบบเลกิจมันต้องล่อไงแทโอนี่ออก skill ก็ได้ละ มันล็อกเป้าอะนะผมไม่แน่ใจว่าแทโอ skill บีบบังคับมันล็อกเป้า skill บนนะโอเคเรียบร้อย เฮ้ย เอาแล้วแค่สิบสามถือว่าไม่เยอะนะเรามาดูเกมต่อไปเดี๋ยวคุณผู้ชม โอ้โห เป็นคู่กันดังเดิมไปเลยนี่แน่เขียนศิลปะลงไปแล้วก็ตุ้มโอเค จอห์นฮีเหรอจอห์นฮีโอเค น่าจะไม่มีปัญหาละ แต่ต้องเก็บจอห์นฮีได้ก่อนโอเค เออ ตีไหนโอ้ยตีไม่โดนหืมดูเงี้ยใส่จู่โจมโอเค <laughs> เออ เออโอเค น่าจะไม่มีปัญหาละ ถือว่าทำให้โอ้ย ตีโอเค ใครใครปิดฉากใครปิดฉาก แจ็คของปิดฉากเหมือนกัน ป่าไม่ได้โต้เลยหรอก เออ ร้อยพลังแห่งสเกลกันเลย โอเคครับน่าจะจบละ <laughs> ก็ถือว่าเกมนี้ได้มาห้าเกมเหลือเท่าไหร่นะผมไม่แน่ใจนะลืมไปเลย ลืมไปเลย <laughs> เออเออ เรียบร้อยครับอือ เล่นห้าป่ะน่าจะห้าหรือหกก็เลยจะผิดนะ โอเคผมเล่นมาหกเกมผมแพ้ ผมแพ้สองชนะสี่นะถือว่าหนึ่งถือว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะผมคิดว่ามันถือว่า ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นนะก็ถือว่าโอเคแหละโอเคครับสำหรับเซตนี้ครับสำหรับเซตแทโอ damage สองขอจบคลิปลงแล้วกันโอเค ผมไปแล้วคุณผู้ชมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามครับผมแจ้งภาคคลิปใหม่ผมที่ทำผมอย่าลืมกดติดตามแพลตฟอร์มเซเว่นแล้วก็ติดตามข่าวสาร โอเค let's go ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกัน
What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard.